สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอลโหมโจมตีกาซาดับ ยี่สิบแปด รายท่ามกลางแรงผลักดันหยุดยิง รัสเซียกล่าวหายูเครนใช้จรวดอเมริกันถล่มสะพานแคว้นเคิร์สก เดโมแครตเตรียมเปิดประชุมใหญ่รับรองคามาลาแฮร์ริสเป็นตัวแทนชิงประธานาธิบดี หนุ่มสาวจีนว่างงานพุ่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หวั่นเกิดปัญหาสังคม ในส่วนเสริมข่าววันนี้มีรายงานวิเคราะห์ทิศทางการเมืองและสังคมไทยกับชะตากรรมเสี่ยงของพรรคประชาชน ส่งท้ายกันด้วยรายงานทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับออสเตรเลียชงกากกาแฟผสมคอนกรีตช่วยลดโลกร้อน ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ เริ่มข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปตามติดสถานการณ์ในกาซากันก่อนนะครับ
ครับ
เชิญครับคุณนพรัตน์
ก็อิสราเอลนะครับระดมการโจมตีเข้าใส่ฉนวนกาซาในช่วงสุดสัปดาห์ส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน ซึ่งรวมถึงสตรีคนหนึ่งและลูก หก คนของเธอครับ ในช่วงเดียวกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเดินทางเยือนตะวันออกกลางเพื่อผลักดันให้เกิดการหยุดยิงในกาซา ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับการเจรจาสันติภาพต่างกล่าวว่ามีความคืบหน้าไปมากในการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงแต่ก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับ ครั้งนี้ถือเป็นการเยือนตะวันออกกลางครั้งที่สิบของรัฐมนตรีบลิงเคนนับตั้งแต่เกิดสงครามในกาซาที่เริ่มต้นจากการที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสังหารประชาชน หนึ่งพันสองร้อย คนและนำไปสู่การตอบโต้ที่ทางอิสราเอลดำเนินการในกาซาและสังหารผู้คนไปแล้วกว่า สี่หมื่น คนรวมทั้งทำให้มีผู้พลัดถิ่นราว สองจุดสาม ล้านคนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาครับ รัฐมนตรีบลิงเคนมีกำหนดพบหารือกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลในวันจันทร์เกี่ยวกับสถานการณ์ในกาซาและความคืบหน้าของข้อตกลงหยุดยิงนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้แทนของสหรัฐ อียิปต์และกาตาร์ซึ่งรับหน้าที่ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในกาซาได้หารือกันเป็นเวลาสองวันที่กรุงโดฮาและยืนยันว่าใกล้บรรลุความตกลงได้แล้วแต่ทั้งกลุ่มฮามาสยังคงมีท่าทีบอกปัดข้อเสนอของอิสราเอลครับ ในการประชุมกับคณะรัฐมนตรีอิสราเอล นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู กล่าวหากลุ่มฮามาสว่าพยายามดื้อดึงการเจรจาหยุดยิง พร้อมเรียกร้องให้มีการโจมตีกลุ่มฮามาสหนักขึ้นไปอีก สำหรับเงื่อนไขของการหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายยังคงเหมือนเดิมนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
ก็คือแบ่งเป็นสามช่วง โดยช่วงแรกทั้งอิสราเอลและฮามาสต้องหยุดการต่อสู้เป็นเวลาหกสัปดาห์ ในขณะที่ฮามาสต้องปล่อยตัวประกันที่ยังเหลืออยู่ทั้งหมดอีกหนึ่งร้อยสิบคน แลกกับอิสราเอลปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนที่ถูกจับกุมตัวไว้ กองทัพอิสราเอลได้โจมตีเข้าใส่หลายพื้นที่ในกาซาในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ซึ่งรวมถึงพื้นที่เมืองเดอีอัลบาลา เมืองคานยูนิส และเมืองจาบาลียา ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน ซึ่งรวมทั้งผู้หญิงและเด็กด้วย อิสราเอลระบุว่าได้สังหารนักรบกลุ่มฮามาส ยี่สิบ คนในการโจมตีเมื่อคืนวันเสาร์ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันอาทิตย์ด้วย ที่ผ่านมาอิสราเอลเน้นย้ำว่าโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น และกล่าวหากลุ่มฮามาสว่าใช้เขตที่อยู่อาศัยของประชาชนเป็นสถานที่ซ่องสุมกำลังนักรบและอาวุธต่างๆ ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตร่วมด้วยในการโจมตีเป้าหมายเหล่านั้นในแต่ละครั้งนะครับ
ครับจากทางอิสราเอลกับกาซานะครับไปต่อกันที่ยูเครนบ้างนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวหายูเครนว่าใช้จรวดที่ผลิตโดยสหรัฐคือไฮมาสในการโจมตีทำลายสะพานข้ามแม่น้ำไฮมส์ในแคว้นเคิร์สก์ของรัสเซียนะครับสังหารอาสาสมัครหลายพันหลายคนนะครับที่กำลังช่วยอพยพพลเมืองออกจากแคว้นดังกล่าว มาเรีย สคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียระบุทางเทเลแกรมว่าเป็นครั้งแรกที่แคว้นเคิร์สก์ถูกถล่มด้วยเครื่องยิงจรวดที่ผลิตโดยชาติตะวันตกซึ่งเชื่อว่าเป็นอาวุธไฮมาสของสหรัฐทำลายสะพานข้ามแม่น้ำทรายและสังหารอาสาสมัครจำนวนมากที่กำลังช่วยอพยพประชาชน ทั้งนี้เครื่องยิงจรวดไฮมาสของสหรัฐนั้นมีพิสัยการโจมตีราว แปดสิบ กิโลเมตรอย่างไรก็ตามไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่ามีอาสาสมัครเสียชีวิตกี่คนจากการโจมตีเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทางด้านผู้บัญชาการกองทัพบกยูเครนอเล็กซานเดอร์ซิสกี้กล่าวว่ากองทัพยูเครนสามารถรุกกินพื้นที่ราว หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรในแคว้นเคิร์สก์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เริ่มปฏิบัติการบุกดินแดนภาคตะวันตกของรัสเซียเมื่อ สิบเอ็ด วันก่อนยูเครนอ้างว่าจนถึงขณะนี้สามารถยึดครองชุมชนในรัสเซียได้ แปดสิบสอง แห่งในอาณาเขต หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรของแคว้นเคิร์สก์ แต่ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันในวันเสาร์ว่าทหารรัสเซียสามารถสกัดการโจมตีของยูเครนได้จำนวนมากรวมทั้งประสบความสำเร็จในการสกัดการรุกคืบของกองทัพยูเครนด้วยแต่ไม่ได้ระบุว่าสามารถยึดดินแดนคืนมาได้บ้างหรือไม่ รัสเซียกล่าวหาชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐว่าสนับสนุนยูเครนในการใช้ปฏิบัติการบุกรุกดินแดนของรัสเซียแต่ยืนยันนะครับว่าการรุกรานโดยผู้ก่อการร้ายดังกล่าวนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามครั้งนี้ได้ ขณะเดียวกันนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีเบลารุสอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกสั่งเคลื่อนกำลังทหารราวหนึ่งในสามของกำลังพลทั้งหมดไปประจำการตามแนวชายแดนติดยูเครนเพื่อรับมือทหารยูเครนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนที่ประจำอยู่ที่ชายแดนติดกับเบลารุสอ้างอิงจากรายงานของสำนักข่าวเบต้าของทางการเบลารุสนะครับผู้นำเบลารุสมิได้ระบุจำนวนทหารที่รัฐบาลกรุงมินสก์ส่งไปประจำการในครั้งนี้แต่ข้อมูลด้านการทหารเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ชี้ว่าเบลารุสมีทหารทั้งหมดราว สี่หมื่นแปดพัน คนและกองกำลังป้องกันชายแดนราว หนึ่งหมื่นสองพัน คน เมื่อวันศุกร์รัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสวิกเตอร์เครนินกล่าวว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดการรุกรานทางทหารจากยูเครนและสถานการณ์ตามแนวพรมแดนยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลังจากที่ยูเครนเริ่มปฏิบัติการรุกรานภาคตะวันตกของรัสเซียเมื่อต้นเดือนนะครับประธานาธิบดีลูกาเชนโกเตือนได้ว่าขณะนี้มีการฝังกับระเบิดจำนวนมากตามแนวพรมแดนเบลารุสกับยูเครนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและกองทัพยูเครนจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่หากพยายามข้ามพรมแดนเข้าไปในเบลารุสจริงๆนะครับคุณนพรัตน์
ครับจากที่ยุโรปไปต่อกันที่เอเชียกันบ้างครับเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามคนใหม่โตแลมเดินทางเยือนจีนในฐานะผู้นำใหม่ของเวียดนามเป็นการเดินทางครั้งแรกนะครับซึ่งเป็นการส่งสัญญาณของการให้ความสำคัญกับจีนท่ามกลางความขัดแย้งในทะเลจีนใต้พร้อมไปกับการกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐด้วย สื่อมวลชนของทางการจีนรายงานว่าโตแลมเดินทางถึงมณฑลกวางโจวในช่วงเช้าวันอาทิตย์เพื่อเริ่มต้นกำหนดการเยือนจีนเป็นเวลาสามวันโดยมีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วย แลมได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับซึ่งถือเป็นตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดของเวียดนามหลังการอสัญกรรมของเหงียนฟูจ่องอดีตเลขา พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามคนที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้แลมยังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเวียดนามมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ นักวิเคราะห์ชี้ว่าผู้นำคนใหม่ของเวียดนามจำเป็นต้องรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจซึ่งก็คือจีนสหรัฐและรัสเซียดังเช่นที่ผู้นำคนก่อนกระทำมาตลอดซึ่งการที่แลมเลือกจีนเป็นปลายทางแรกในฐานะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ยิ่งเป็นการเน้นย้ำถึงนโยบายที่ว่านี้ครับ เมื่อปีที่แล้วเวียดนามยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐและญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านซึ่งถือเป็นระดับความสัมพันธ์สูงสุดทางการทูตเช่นเดียวกับความสัมพันธ์กับจีนและอินเดียที่อยู่ในระดับเดียวกัน และในช่วงที่ประธานาธิบดีสีเดินทางเยือนเวียดนามเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ทั้งสองประเทศได้ร่วมประกาศแนวทางสร้างอนาคตที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกัน ซึ่งเป็นข้อตกลงที่สื่อของทางการจีนเชื่อว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ไปอีกขั้น และทางเวียดนามก็เห็นพ้องด้วยนะครับ นอกจากนี้ผู้นำจีนและเวียดนามยังร่วมลงนามในข้อตกลงการค้าและการลงทุนหลายฉบับ ซึ่งยิ่งเพิ่มความสำคัญของจีนในฐานะประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนามด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสองประเทศยังคงมีความขัดแย้งในการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ และมีการกระทบกระทั่งทางทะเลบ้างประปรายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ สำหรับรัสเซียนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้พบกับประธานาธิบดีแลมที่เวียดนามเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจบการเยือนเกาหลีเหนือ ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ผู้นำรัสเซียไปเยือนหลังทำการรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณทรงพจน์
ครับจากทางเอเชียนะครับเรากลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะครับอีกไม่กี่เดือนนะฮะก็จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะครับ
ครับ
มีหมุดหมายสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตนะครับที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ซึ่งมีขึ้นเพื่อที่จะเป็นการเสนอชื่อตัวแทนพรรคเดโมแครตที่จะลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
โดยพรรคเดโมแครตได้วางตัวสมาชิกพรรคหลายคนด้วยกันที่จะขึ้นกล่าวปราศรัยในช่วงเวลา สี่ วันข้างหน้านะครับก่อนที่จะมีการประกาศชื่อผู้ที่จะเป็นตัวแทนพรรคซึ่งหากไม่มีอะไรพลิกโผนะครับพนพรัตน์
ครับ
รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสก็จะได้รับการเสนอชื่อให้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยมีผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาทิมวอลส์ลงสมัครคู่กันนะครับในพิธีเปิดการประชุมคืนวันจันทร์นี้ประธานาธิบดีโจไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปีมีกำหนดขึ้นเวทีเพื่อกล่าวปราศัยต่อสมาชิกและผู้แทนพรรค สี่พัน คนและผู้ชมทางโทรทัศน์ทั่วประเทศด้วยนะครับ โดยเขาจะพูดว่าทำไมรองประธานาธิบดีแฮร์ริสจึงสมควรได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นสตรีคนแรกที่ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐด้วย ต่อจากนั้นในวันอังคารนะครับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็จะขึ้นกล่าวต่อที่ประชุมใหญ่ตามด้วยอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันในคืนวันพุธปิดท้ายด้วยตัวรองประธานาธิบดีแฮร์ริสและผู้ว่าทิมวอลส์ผู้ลงสมัครในตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีที่จะขึ้นกล่าวในคืนวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ผลการสำรวจคะแนนนิยมล่าสุดไปดูกันนะครับ มีการระบุว่าแฮร์ริสมีคะแนนสูสีคู่คี่กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันแต่ถ้าไปดูที่รัฐสมรภูมิหรือว่า Battleground States นะครับก็จะพบว่าแฮร์ริสมีคะแนนที่ นำอยู่เล็กน้อยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นรัฐที่จะชี้ขาดผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนด้วยหลายวันที่ผ่านมานะครับประชาชนอเมริกันหลายพันคนเข้าร่วมฟังคำปราศัยหาเสียงของแฮร์ริสและวอลซ์ในหลายรัฐ แต่สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่นะครับการประชุมใหญ่ที่นครชิคาโกครั้งนี้ก็จะถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขามีโอกาสได้ยินเธอกล่าวปราศัยหลังจากประกาศตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการนะครับโดยก่อนหน้านี้แฮร์ริสปฏิเสธการแถลงข่าวและการให้สัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวกับสื่อหลายแห่งโดยเธอบอกว่าจะเริ่มให้สัมภาษณ์หลังการประชุมใหญ่ในสัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปแล้วนั่นเอง ทางด้านอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็ยังคงเดินสายหาเสียงโจมตีแฮร์ริสอย่างต่อเนื่องรวมทั้งโจมตีประเด็นส่วนตัวและวิจารณ์ว่าแฮร์ริสไม่กล้าสู้หน้าและตอบคำถามจากผู้สื่อข่าว สมาชิกพรรครีพับลิกันบางคนนะครับเตือนว่าทรัมป์ควรเลี่ยงการโจมตีเรื่องส่วนตัวของคู่แข่งแต่ให้มุ่งเน้นวิจารณ์นโยบายของเธอมากกว่าแต่ทรัมป์ก็ปฏิเสธนะครับโดยย้ำว่าการโจมตีเรื่องส่วนตัวนั้นคือแนวทางการหาเสียงของตนหรือว่าจะบอกว่าเป็นสไตล์ของตนนั่นเองนะครับ
อืมครับ
ในการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตในสัปดาห์นี้แม้ผู้แทนเลือกตั้งส่วนใหญ่ต่างให้การสนับสนุนรองประธานาธิบดีแฮร์ริสแต่ก็มีอีกหลายสิบคนที่บอกว่าไม่เลือกใครนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางการประท้วงนโยบายของรัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนในการสนับสนุนอิสราเอลทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในกาซานั่นเอง โดยตัวรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเองก็มีนโยบายสนับสนุนอิสราเอลเช่นกันพร้อมไปกับการเรียกร้องให้จัดทำข้อตกลงหยุดยิงในกาซาด้วย ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ประท้วงหลายพันคนชุมนุมต่อต้านนโยบายช่วยเหลืออิสราเอลนะครับระหว่างการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่นครชิคาโกในสัปดาห์นี้ด้วยนั่นเองครับ การเมืองอเมริกันว่าร้อนแล้วนะครับการเมืองไทยก็ร้อน
ครับ อืม
ไม่แพ้กันนะครับ พรรคประชาชนซึ่งเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเมื่อสองสัปดาห์ตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม ครับ
กำลังเผชิญความเสี่ยงอีกครั้งนะครับ
อืม ครับ
วันนี้คุณนพรัตน์จะมีรายงานวิเคราะห์ว่าด้วยอนาคตเรื่องของความเสี่ยง
อืม
ของพรรคประชาชน แล้วก็มี เป็นรายงานที่มาจากผู้สื่อข่าวซอมบอปีเตอร์มาเสนอเชิญครับ
ใช่ครับ ก็ประเด็นสำคัญคือการตัดสินใจของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชให้มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สี่สิบสี่ คนของพรรคก้าวไกลซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นสมาชิกพรรคประชาชนนะครับในข้อหาทำผิดกฎจริยธรรมจากการลงชื่อเสนอการแก้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสองและถ้าปปชสรุปว่าสสเหล่านี้ละเมิดกฎจริยธรรมที่ว่าจริงก็จะส่งเรื่องให้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อไต่สวนและก็พิพากษาต่อไป ซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกกับ วี โอ เอ นะครับว่าคำตัดสินครั้งก่อนๆของศาลที่เกี่ยวข้องกับนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เป็นสัญญาณที่ชี้ว่าคำพิพากษาหลังจากนี้ก็อาจจะออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับหนึ่งในนักวิเคราะห์ที่เราได้คุยด้วยคือคุณณพลจาตุศรีพิทักษ์นักเศรษฐนักรัฐศาสตร์จาก ไอ เอส อี เอ เอส Yusof Ishak Institute ในสิงคโปร์ซึ่งบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาออกมาที่เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้มีการพิพากษาความผิดของสส สี่สิบสี่ คนต่อไปพร้อมระบุว่าศาลฎีกาก็อาจมีกระบวนไต่สวนที่ ต่างจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจเรียกตัวพยานมาให้การเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนอาจารย์วีรพัฒน์ปริยาวงศ์ซึ่งสอนวิชาการเมืองและกฎหมายไทยที่ โซแอส University of London ยกตัวอย่างคดีของช่อพันนิกาวานิชซึ่งถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อปีที่แล้วจากข้อหาว่าฝ่าฝืนจริยธรรมเนื่องจากทำการโพสต์ภาพภาพหนึ่งทางออนไลน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยระบุว่าสำหรับสสในคดีใหม่นี้ทั้งหมดไม่ได้ทำอะไรเหมือนกับกรณีของช่อพันนิกาเคยทำแต่ทั้งหมดสนับสนุนหรือไม่ก็เห็นด้วยกับการสนับสนุนร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขกฎหมายดังกล่าวทั้งทางตรงหรือเป็นนัยยะและถ้าหากศาลฎีกาตีข้อกฎหมายเหมือนกับกรณีของช่อพันนิกาผู้พิพากษาก็อาจขยายความกฎหมายให้ครอบคลุมถึงสสเหล่านี้และลงนำสิ่งไปสู่การตัดสิทธิ์ของสสทุกคนได้นะครับ
ครับอยากให้คุณนพรัตน์ช่วยทบทวนอีกครั้งนะครับว่าพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไปเนี่ยมีนโยบายอะไรที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาบ้าง
อืม อืม ก็ในกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับการข้อเสนอที่ส่งมาคือแก้ไขกฎหมายที่ จะให้มีการจำกัดว่าใครคือผู้ที่สามารถยื่นฟ้องศาลภายใต้อำนาจของกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้แล้วก็ให้มีการลดโทษจำคุกสูงสุดลงซึ่งก็ล้วนเป็นส่วนสำคัญของวาระการปฏิรูปที่ทำให้พรรคนี้มีชัยในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลมองว่าสิ่งที่ศาลและปปช.ทำอยู่คือการลงมือทำการแทนกองทัพและชนชั้นนำที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมและบอกว่าการใช้ภาษากฎหมายแบบกว้างๆก็ยิ่งช่วยให้การดำเนินการดังกล่าวเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วย ทั้งนี้กฎจริยธรรมที่มีการอ้างอิงเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนสสของพรรคประชาชนนั้นระบุว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ว่านักวิเคราะห์ที่สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ก็ให้ความเห็นว่ากฎดังกล่าวไม่ได้ลงรายละเอียดมากและทำให้ผู้พิพากษามีทางเลือกจะตัดสินคดีได้ตามสะดวกนะครับนักวิเคราะห์กล่าวด้วยว่าพรรคประชาชนกำลังอยู่ในความเสี่ยงว่าจะถูกยุบไปด้วยเหมือนกับกรณีของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเพราะว่านำเสนอวาระการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวนั่นเองนะครับ วี โอ เอ ก็ได้ติดต่อไปยังพรรคประชาชนเพื่อขอความเห็นแต่ก็ไม่รับการตอบกลับมาครับ
ครับฟังความเห็นผู้เชี่ยวชาญกันบ้างว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยพัฒนาการต่างๆเกี่ยวกับการเมืองไทยในตอนนี้
อืม ครับก็นักวิเคราะห์มองนะครับว่าสถาบันกษัตริย์หรือว่าชนชั้นนำที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยและถูกมองว่าใช้กฎหมายดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองก็ยังคงเป็นเหมือนสิ่งที่บอกว่าเทียบกับ รอยเลื่อนเหมือนกับกรณีแผ่นดินไหวนะครับรอยแตก
ครับ
ที่ทำให้การเมืองไทยแยกจากกันแล้วก็แบ่งให้ประชาชนเป็นสองฝ่ายนะครับ อาจารย์วีรพัฒน์นะครับบอกว่าประเด็นสถาบันกษัตริย์นั้นถูกอ้างอิงโดยนักการเมืองที่ต้องการอยู่ในอำนาจมาโดยตลอดและคนกลุ่มนั้นเองที่พึ่งพากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเพื่อจัดการกับผู้อื่นเช่นพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนนะครับดังนั้นพลวัตที่ว่านี้ก็จะดำเนินต่อไปตราบใดเท่าที่ศาลรัฐธรรมนูญยังคงอ้างอำนาจกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั่นเองส่วนคุณณพลนะครับให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าปัญหาก็คือว่าไม่มีความชัดเจนว่าพรรคการเมืองสามารถจัดการกับความแตกแยกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาหรือแม้แต่ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมายเพราะว่าหัวข้อเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญมองว่ามีความอ่อนไหวอย่างมากแล้วก็ห้ามแตะต้องด้วยและบอกด้วยว่านั่นหมายความว่ารัฐสภานั้นไร้ซึ่งปัญญาอย่างมากที่จะรับมือกับประเด็นความแตกแยกในสังคมให้ได้และนั่นทำให้ประชาชนที่ต้องทนทุกข์ระทมต้องออกมาแสดงออกผ่านการประท้วงตามท้องถนนอย่างที่ได้เห็นกันแล้วว่าไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีความหมายใดๆนอกจากเกิดการปราบปรามที่หนักขึ้นและการสั่งจำคุกคนมากขึ้นนั่นเองครับคุณทรงพจน์
ครับขอบคุณครับคุณนพรัตน์ครับนั่นก็เป็นรายงานความเห็นนักวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยในตอนนี้ต้องบอกว่ามีความน่าจับตามองอย่างยิ่งด้วยนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆครับ ฟังรายงานด้านธุรกิจบ้างนะครับแต่เป็นในประเทศจีนนะครับมีการเปิดเผยอัตราการว่างงานในประเทศจีนโดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาวนะครับเพิ่มขึ้นเป็น
อืม ครับ
สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมนะครับถือเป็นตัวเลขสูงสุดในปีนี้แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลของทางการจีนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของทางการจีนเปิดเผยเองปัจจุบันจีนกำลังประสบปัญหาหนุ่มสาวตกงานจำนวนมากประกอบกับวิกฤตหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์และความตึงเครียดทางการค้ากับชาติตะวันตกนะครับรายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วชี้ว่าอัตราการว่างงานของประชากรจีนวัย สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีเพิ่มขึ้นจากระดับ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายนเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับในขณะที่อัตราการว่างงานของแรงงานทั่วไปนั้นอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านี้นะครับอัตราการว่างงานของแรงงานหนุ่มสาวของจีนนั้นเคยพุ่งไปถึงระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนที่ทางการจีนจะยกเลิกการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวและปรับเปลี่ยนวิธีคำนวณใหม่โดยไม่รวมเอาข้อมูลของนักเรียนนักศึกษามาประกอบนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่าการแก้ปัญหาแรงงานหนุ่มสาวตกงานนั้นถือเป็นภารกิจสำคัญที่สุด โดยเมื่อเดือนมิถุนายนเพิ่งมีนักศึกษาจบใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงานอีกเกือบ สิบสอง ล้านคน ซึ่งก็ยิ่งสร้างแรงกดดันให้แก่ตลาดการหางานมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีตัวเลขของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนนั้นไม่รวมคนหนุ่มสาวในพื้นที่ชนบทห่างไกล จึงไม่สามารถสะท้อนภาพรวมทั้งหมดของตลาดแรงงานจีนทั่วประเทศได้ชัดเจนนัก ตัวเลขการว่างงานล่าสุดของจีนเปิดเผยออกมาขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจด้านอื่นก็ไม่สู้ดีเช่นกันนะครับ รวมทั้งอัตราการเติบโตของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วย ขณะที่ราคาที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ของจีนก็ลดลงเช่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณถึงการชะลอตัวในตลาดตลาดอสังหาริมทรัพย์ ส่วนในตลาดการเงินความต้องการเงินกู้ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี และปัจจัยภายนอกก็เพิ่มแรงกดดันให้กับการค้าของจีนด้วยเมื่อสหภาพยุโรปและสหรัฐพร้อมใจกันเพิ่มมาตรการกีดกันทางการค้าต่อสินค้าจีนนะครับ รวมทั้งรถยนต์ไฟฟ้าที่จีนส่งออกไปอีกด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับมาดูที่รายงาน ห้า อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับ โดย Alien Romulus หนังภาคล่าสุดของ หนังมหากาพย์สัตว์ประหลาดจากนอกโลกที่ออกฉายครั้งแรกเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว สามารถผงาดขึ้นมาในอันดับหนึ่งพร้อมรายได้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ จากการฉายใน สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า โรงภาพยนตร์ในสหรัฐและแคนาดานะครับ Alien Romulus ซึ่งได้ผู้กำกับใหม่และดาราหน้าใหม่ทั้งหมดทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ในตลาดทั่วโลกนะครับ ก็ถือเป็นหนังล่าสุดของสตูดิโอ twentieth Century ของค่าย Walt Disney ที่ครองอันดับหนึ่งได้ในเดือนที่ปกติแล้วค่อนข้างจะเงียบเหงาสำหรับตลาดหนังในอเมริกาครับ ในอันดับสองนะครับคือ Deadpool and Wolverine หนังซูเปอร์ฮีโร่แนวใหม่จากสตูดิโอ Marvel ของค่าย Disney เช่นกันก็เก็บเงินไปอีก ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์หลังจากฉายมาแล้ว สี่ สัปดาห์ ยอดรายได้รวมตอนนี้ก็เกือบ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในอเมริกาเหนือนะครับ ส่วนจากทั่วโลกก็กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ไปแล้วกระโดดขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลด้วย It Ends With Us หนังดราม่าโรแมนติกตกมาที่อันดับ สาม พร้อมรายได้ลดลง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ที่แล้วเก็บไปได้อีก ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ แต่ว่ารายได้รวมก็เฉียดร้อยล้านดอลลาร์ไปร้อยเรียบร้อยนะครับ จากทุนก่อสร้างที่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ อันดับ สี่ หนังล่าพายุ Twisters เข้าฉายมาแล้ว ห้า สัปดาห์เก็บเงินไปอีก เก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ รายได้รวมก็ สองร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์ไปแล้ว อันดับ ห้า นะครับ กลับมาฉายอีกครั้งกับหนัง แอนิเมชัน Coraline ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีที่ออกฉายทำรายได้ไป แปดจุดหก ล้านดอลลาร์ จากการฉายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย โรงฉายเท่านั้นครับ
ครับผมครับ เราไปส่งท้ายกันวันนี้นะฮะเรื่องของกาแฟกันบ้าง คุณนพรัตน์ก็เป็นคนหนึ่งที่
อืม
นิยมดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน
ครับ
ต่อไปคุณนพรัตน์อาจจะสบายใจได้นะครับเพราะว่ากาแฟที่คุณนพรัตน์ ดื่มไปนี่ก็อาจจะไปช่วยในลดปัญหาของการเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศโลกได้บ้างนะครับ ด้วยแนวคิดของนักวิจัยที่ออสเตรเลียนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนำรายงานของรอยเตอร์สมาเสนอครับ
การจิบกาแฟยามเช้าอาจช่วยโลกได้มากกว่าที่เราคิด ในประเทศออสเตรเลียนำกากกาแฟไปผสมในคอนกรีตที่มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์ น้ำ และวัสดุผสมอย่างกรวดหินดินทราย ซึ่งคอนกรีตถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในโครงสร้างพื้นฐาน และมีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกในสัดส่วนราว แปดเปอร์เซ็นต์
This biochar is produced at three hundred fifty degrees centigrade temperature.
ราจีฟ รอยชาน หัวหน้านักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Royal Melbourne Institute of Technology หรือ อาร์ เอ็ม ไอ ที อธิบายถึงการนำกากกาแฟไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัสดุก่อสร้าง เริ่มต้นจะต้องนำวัสดุไปเผาที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ในห้องปลอดออกซิเจน เพื่อเปลี่ยนกากกาแฟให้กลายเป็นถ่านชีวภาพ หรือว่าไบโอชาร์ รอยชานชี้ว่าสารที่ได้สามารถนำไปผสมคอนกรีตในสัดส่วนมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแรงของวัสดุเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจกล่าวได้ว่าเราลดปริมาณการใช้ปูนซีเมนต์ได้สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กระบวนการนี้ถือว่าช่วยลดก๊าซคาร์บอน อันเป็นสาเหตุของโลกร้อน และยังไปช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับวัสดุก่อสร้าง ในแต่ละปีกรวดทรายปริมาณราว ห้าหมื่น ล้านตันถูกขุดจากใต้ดินเพื่อนำไปใช้ผสมในคอนกรีต องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ชี้ว่ากระบวนการดังกล่าวมักจะทำลายสิ่งแวดล้อม และมีแนวโน้มที่วัสดุเหล่านี้จะขาดแคลนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในขั้นตอนการผลิตปูนซีเมนต์ที่ต้องนำหินปูนและดินเหนียวมาผสมกันที่ความร้อน หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้การใช้งานคอนกรีตเกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รอยชานหัวหน้านักวิจัยเผยว่าปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัย อาร์ เอ็ม ไอ ที ทำงานร่วมกับบริษัท Build Group เพื่อก่อตั้งบริษัทถ่านชีวภาพ รวมถึงได้เจรจากับบริษัท Starbucks ในการนำกากกาแฟมาใช้ อีกทั้งบริษัทอาหรับยักษ์ใหญ่ด้านการก่อสร้างให้การสนับสนุนการวิจัยนี้ กากกาแฟถูกผลิตขึ้นปริมาณนับพันล้านตันจากทั่วโลก ที่ผ่านมาวิธีฝังกลบคือการกำจัดกากกาแฟ ซึ่งในกระบวนการย่อยสลายจะปล่อยก๊าซมีเทนออกมา
In Australian terms, so we have got about seventy-five thousand tons.
นักวิจัยจาก อาร์ เอ็ม ไอ ที ระบุว่าเฉพาะในออสเตรเลียผลิตกากกาแฟได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตันต่อปี หากนำไปผลิตถ่านชีวภาพจะสามารถนำไปใช้ทดแทนทรายในคอนกรีตได้ราว หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัน และยังเป็นวัสดุที่มีความหนาแน่นมากกว่า ตามข้อมูลของรัฐบาลออสเตรเลียชี้ว่าขยะอาหารคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศผู้เชี่ยวชาญมองว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะอาหารที่ถือเป็นขยะอินทรีย์สามารถกำจัดได้ด้วยวิธีเปลี่ยนเป็นถ่านชีวภาพแทนการฝังกลบ นอกจากมหาวิทยาลัย อาร์ เอ็ม ไอ ที ที่ริเริ่มการนำกากกาแฟมาใช้เป็นส่วนผสมในการก่อสร้าง ขณะนี้มหาวิทยาลัยทั่วโลกนะครับ ต่างมุ่งศึกษาถ่านชีวภาพและวัสดุชีวภาพอื่นๆ เพื่อนำมาผสมในคอนกรีต โดยเชื่อว่าวัสดุอินทรีย์ที่ต่างกันจะนำไปสู่ถ่านชีวภาพที่มีคุณภาพไม่เหมือนกัน ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์และคุณนพรัตน์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่เป็นคอกาแฟก็คงจินตนาการตาม แต่ถ้ามีสีและมีกลิ่นตามอาคารฝาผนังนี่คนชอบกาแฟคงนั่งมีความสุขนะคุณนพรัตน์
ผมก็ว่านะ
คุณทรงพจน์ ชอบชอบกาแฟกันไหมคะ
อ๋อ ที่นี่เป็นสารเสพติดที่ทุกคนชอบมากครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีติดออฟฟิศไม่ได้ครับ ทุกคนผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่มักจะติดนะฮะ
อ๋อ
กาแฟเนี่ยคือ
ก่อนก่อนคือเดินเข้ามาที่ทำงานก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะเปิดคอมพิวเตอร์ต้องต้องไป
กิน อืม
ดื่มกาแฟก่อนหนึ่งแก้ว
แล้วชงเสร็จแล้วกลิ่นก็จะหอมอบอวน ก็จะชวนรู้สึกตื่นอยากกิน แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมองลง่ข้ามคนที่ไม่ชอบเขาจะรำคาญหรือเปล่า
ใช
แต่ว่า ทีมเราก็มีคนไม่ดื่มนะครับ แต่ว่าก็ที่ดื่มก็ดื่มกันมากมายเลยครับ
ค่ะ คนชอบดื่มก็จะลิ้มรสก็ละมุน
อืม
นะคะ แล้วก็กลิ่นก็หอมชื่นใจเน้นเลยจินตนาการกากกาแฟของคุณทรงพจน์ไงคะ
อืม
ว่ามันจะทำให้อาคาร
อืม
น่าอยู่น่านั่งแล้วก็มีความสุขสำหรับคอกาแฟหรือเปล่าใช่ไหมคุณนพรัตน์
ก็แหมมันก็คงไม่ถึงกับกลิ่นมากนะก็มันน่าสนใจนะครับเพราะปกติอย่างที่บอกคุณทรงพจน์ว่าผมเคยแต่เอากาก
อืม
ค่ะ
กาแฟไปปลูกต้นไม้นะฮะอันนี้ก็
ประโยชน์เยอะนะ
ไม่คิดว่าคนคนเราจะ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 บริโภคกันเยอะขนาดเอาไปทำเป็นเอ่อวัสดุก่อสร้างได้ด้วยเหรอก็น่าสนใจดีนะครับ
ค่ะไปติดตามกันต่อไปเสร็จแล้วอย่าลืมดื่มกาแฟกันนะคะ
อืม อ๋อยังดื่มไม่หมดเลยครับที่ออฟฟิศ
ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ วันนี้ อ๋อค่ะคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์และทีมงานวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์